สวัสดีครับ กับผมช่องบูเอง วันนี้จะมาเล่น Five Nights at Freddy's ภาค Custom Night ภาค 1 ครับ ถ้าจะให้ผมทำภาค 2 ต้องยอดไลค์ไปถึง 5 นะครับ ต้องมาแก้ ไม่ต้องเปิดชิก้า ถ้าใครมีเกม Five Nights at Freddy's แล้วเลือกตัวละครชิก้าต้องกด
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Yar, me bird likes you.
นี่ครับ
So I'll do ye a favor.
มันจะมีอะไร อันนี้ 1 point ก็จะเป็นแต้มของชายนี่ อันนี้ลดอุณหภูมิครับ ซาวต้องเทียบเองมั้งครับ ผมก็ไม่รู้ 10 อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมเพิ่งเล่น เฮ้ย มาได้ไงวะ ช่างหัวเลยครับ แต่ทางที่ดีอย่าไปไอ้นี่ เพราะว่าวิธีแก้มันต้องไอ้นี่ คุณไปดูคลิปคนอื่นเลยครับ ถ้าคุณอยากไปรู้วิธีแก้เนี่ย ง่ายแล้วครับ เย้ ผ่านแล้วครับ นี่นะครับ เฮ้ย ตัวนี้มาได้ไงวะ นี่นะครับ ถ้ายอดไลค์ครบ 5 ผมจะทำภาค 2 ไปแล้วนะครับ ปิดคลิป ดัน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 
大香蕉，一条大香蕉，你的感觉真的很奇妙。飘呀飘，摇呀摇，你的感觉神魂颠倒。